สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับเช้านี้ พบกับผมช่อง Mr.โยฟาร์ม Channel นะครับ บรรยากาศเช้าๆครับ นี่ กับรถบัญชาทัวร์ครับวันนี้ สวยๆ เช้านี้ที่อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยครับ นี่ก็เตรียมตัว เช็ครถ เตรียมตัวเดินทางกลับ บ้านนะครับ ส่งผู้โดยสารที่ อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ก็จะเป็นรถที่ เราพา ลูกค้ามา ท่องเที่ยวทัศนศึกษาครับ ก็จอดเช็ครถ ก็จะเป็นฟคลของเรา พี่นัทครับ สแกนเนียนะครับ อันนี้ สวยๆ นี่ลูกค้าซื้ออะโวคาโดนะครับ นี่ ไม่รู้ซื้อกี่บาท3 ลูก 4 ลูก ก็ต้นไม้ นี่จะเป็นห้องเก็บของข้างหลังนะครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับ พาเดินชม เมื่อคืนนี้เราก็ได้มาพักที่นี่นะครับนี่ บุษบารีสอร์ทครับ บุษบารีสอร์ท ที่อำเภอภูเรือครับนี่ก็จะเป็นถนน เส้น เมืองเลย ภูเรือ ด่านซ้ายครับนี่ เส้นตรงนี้อยู่บนภูเขานะ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศครับแล้วก็ ชมรถ เตรียมรถรอ ลูกค้า เช้านี้ลูกค้าไปขึ้นภูเรืออยู่นะครับ เราก็รอที่ รีสอร์ทนะครับ ลูกค้าไปเที่ยวชม บรรยากาศเช้าๆบนยอดภูเรือ เราก็ เตรียมรถเช็ครถรอ ที่ รีสอร์ทนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ พาเดินชมข้างนอกครับบรรยากาศถนนตอนเช้า ครับ ชมกันเลยครับ นี่ครับ เป็นถนนทางโค้ง ฝั่งทางนี้ จะลงไป ไม่รู้ว่าลงหรือขึ้น ไปอำเภอตัวอำเภอภูเรือครับ โน่นครับลงรถก็วิ่งขึ้นมา ส่วนทางนี้ก็ โน่นแหละครับ ไปตัวจังหวัดเลยครับ ตอนนี้อยู่ บุษบารีสอร์ท ด้านหลังจะเป็นภูเขานะครับ บรรยากาศดีมากอากาศตอนเช้าเช้าเย็นครับ ช่วงนี้ก็ นักท่องเที่ยวเงียบครับเพราะว่า ก็ยังอยู่ในช่วง สถานการณ์โควิดอยู่นะครับ แต่ก็มีบางจังหวัดที่คลายล็อก สามารถเดินทาง ท่องเที่ยวได้ แต่ก็ต้องทำตามมาตรการ นะครับ เงียบๆครับตอนเช้ารถไม่เยอะ ฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่งไปอำเภอภูเรือนะครับ ก็มีรถ ขึ้นมาจากฝั่ง ตัวจังหวัดเลย ระยะทางมาก็ น่าจะประมาณ50หรือ60กิโลนะครับจากตัวจังหวัด ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดินชมบรรยากาศนี่นะครับ นี่จะเป็นสวน หย่อม หน้ารีสอร์ทนะครับ รถเราก็จอดอยู่ตรงโน้นครับจอดอยู่ข้างในครับ เพื่อรอผู้โดยสาร บางส่วนก็น่าจะไป เที่ยวชม บรรยากาศยอดภูเรือครับ บางส่วนก็อาจจะอยู่ที่ห้องพักยังไม่ตื่นขึ้นมารับประทานอาหารนะครับ นี่ก็จะเป็นพคลของเรา เตรียมตัว ครับ เป็นรถบัสที่ พา ผู้โดยสารคณะทัวร์ มา เที่ยวทัศนศึกษานะครับ จะเป็นรถคันนี้เลย ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากชมบรรยากาศเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Mr. โยฟาร์ม Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ